สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ทาง BPK Printing ของเราจะมารีวิวปฏิทินตั้งโต๊ะสีสันสดใสกันนะคะ เรามาเริ่มกันที่ปฏิทินตัวแรกกันเลยนะคะ ปฏิทินตัวแรกเป็นปฏิทินที่สีชมพูน่ารักสดใสค่ะ แต่ปฏิทินตัวนี้นะคะ ไม่ได้น่ารักแค่หน้าปกอย่างเดียวค่ะ ด้านในก็น่ารักไม่แพ้กัน ปฏิทินตัวนี้นะคะ ทางโรงพิมพ์ BPK ได้ใช้กระดาษอาร์ตการ์ด 260 แกรม ขนาดของงานอยู่ที่ 31 นิ้วคูณ 21.5 นิ้ว เป็นปฏิทินที่พิมพ์สีสีทั้งชุด ใส่ห่วงกระดูกงูสีขาว 5 ข้อ 2 ช่วงนะคะ และฐานของปฏิทินนะคะ เป็นฐานกระดาษหุ้มจั่วปังขนาด 23.5 เซนคูณ 19 เซนค่ะ เรามาต่อกันด้วยปฏิทินตัวที่ 2 กันเลยนะคะ ปฏิทินตัวนี้เป็นปฏิทินที่สีสันสดใสมากๆ ด้วยการออกแบบที่มีเฉดสีที่หลากหลาย ปฏิทินตัวนี้นะคะ ใช้กระดาษอาร์ตการ์ด 260 แกรม ขนาดของงานอยู่ที่ 6 นิ้วคูณ 8 นิ้ว เป็นปฏิทินที่พิมพ์สีสีทั้งชุด และปฏิทินชุดนี้นะคะ ใส่ห่วงกระดูกงูสีขาว 5 ข้อ 2 ช่วง และฐานของปฏิทินเป็นฐานกระดาษหุ้มจั่วปังค่ะ มาต่อกันที่ปฏิทินตัวสุดท้ายของเรากันเลยนะคะ ปฏิทินตัวนี้เป็นปฏิทินตั้งโต๊ะขนาดใหญ่ ใช้กระดาษอาร์ตการ์ด 260 แกรม ขนาดของงานอยู่ที่ 25 นิ้วคูณ 36 นิ้ว เป็นปฏิทินที่พิมพ์สีสีทั้งชุด และฐานของปฏิทินนะคะ เป็นฐานกระดาษหุ้มจั่วปัง ขนาด 8.5 นิ้วคูณ 9.5 นิ้ว ใส่ห่วงกระดูกงูสีขาว 5 ข้อ 2 ช่วงค่ะ งานปฏิทินของเรานะคะยังมีอีกหลายแบบมากมาย ทุกคนสามารถทักมาสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ LINE แอดของเรา หรือเข้าไปชมตัวอย่างได้ที่เว็บไซต์และ Facebook ของเราได้เลยค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ เราขอฝากให้ทุกๆคนนะคะ ช่วยกดไลค์ กดถูกใจ กดติดตาม TikTok หรือแพลตฟอร์มอื่นๆของเรา เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆของงานพิมพ์ที่น่าสนใจในวิดีโอต่อๆไป อย่าลืมนะคะ มาที่เดียวได้ครบจบทุกงานต้องโรงพิมพ์ BPK Printing เท่านั้นค่ะ ขอบคุณค่ะ